แฮร์รี่เคนที่ว่าฟอร์มร้อนแรงที่ว่าฟอร์มดุๆเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก็ยังจอดเลยเจออาร์เซนอลจืดไปเลยนะครับ เผยสถิติแฮร์รี่เคนเจออาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้สับไกลครั้งแรกเลยนะฮะ งานหยาบเหมือนกันนะครับเมื่อคืนนี้ถือว่าหายไปจากเกมเลย กองหน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนครับกองหน้าของไบเยิร์นเนาะเจอกับสถิติครั้งแรกในชีวิตกับการเจอกับอาร์เซนอลที่ตลอดทั้งเกมเนี่ยเขาไม่ได้โอกาสสับไกลเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ แฮร์รี่เคนเนี่ยโอ้โหถือว่าหายไปเลยอะ เสือใต้ไบเยิร์นครับแพ้เกมแรกในเกมรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซีซั่นนี้หลังไปโดนอาร์เซนอลไอ้ปืนโตอัด 3-1 ในเกมที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับเมื่อคืนนี้ ก่อนเกมเนี่ยแฮร์รี่เคนนะครับทำผลงานได้อย่างร้อนแรงมาโดยตลอดกดไป 24 ประตูจาก 18 เกมทุกรายการในซีซั่นนี้โดยในบอลยุโรปเนี่ยกดไป 5 ประตูจาก 4 เกมครับ อย่างไรก็ตามในเกมกับอาร์เซนอลเมื่อคืนครับตลอด 90 นาทีที่อยู่ในสนามเนี่ย แฮร์รี่เคนกลับไม่ได้สับไกลเลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรก โดยตลอดทั้งเกมเจ้าตัวสัมผัสบอล 30 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็มีแค่ 2 ครั้งที่เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษนอกนั้นนี่โอ้โหหมดสิทธิ์คำสร้อยไปเลย สำหรับตลอดระยะเวลาที่อยู่สเปอร์ทางเคนเนี่ยลงสนามเจอกับอาร์เซนอล 19 เกมทำได้ 14 ประตูส่วนกับบาเยิร์นเนี่ยทำได้ 1 ประตูในการเจอกับอาร์เซนอลในรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าโอ้โหโดนเก็บเนี่ย หายจ้อยเลย แฮร์รี่เคนโอ้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดเลยนะฮะ แวงซองกอมปานีครับหวังได้แก้มือกับอาร์เซนอลโดยเร็วนะครับก็ถือว่าอยากจะมาสาสางหน่อย หลังเกมครับกุนซือของไบเยิร์นอย่างกอมปานีก็บอกว่า วันนี้เราเจอกับทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างอาร์เซนอลซึ่งต้องชื่นชมพวกเขามากๆเลยในครึ่งแรกเราออกสตาร์ทเกมได้ดีนะ พวกเขาได้โมเมนตัมของเกมเล็กน้อยจากลูกตั้งเตะและเมื่อเราผ่านช่วงเวลานั้นไปผมรู้สึกว่าเราทำได้ดีขึ้นในครึ่งแรก ในช่วงพักครึ่งเนี่ยผมรู้สึกด้วยว่าแนวทางการเล่นแบบนี้เราจะคว้าชัยชนะได้ จากนั้นครึ่งหลังเนี่ยเราทำได้ไม่ดีเลยเราผิดพลาดเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งมาตรฐานแล้วก็ทุกอย่างผมรู้สึกว่าเราเปิดช่องให้พวกเขาชนะได้ง่ายเกินไป พวกเขามีคุณภาพที่ดีพวกเขามีขุมกำลังสำรองที่แข็งแกร่งมากๆเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาเปลี่ยนนักเตะสำรองลงมาเนี่ยแทบไม่ได้ลดประสิทธิภาพอะไรลงไปเลย ผมอยากเจอกับพวกเขาอีกครั้งโดยเร็วเราคงต้องรอดูอีกสักหน่อยและหวังว่าจะได้บทเรียนที่จากเกมนี้ เมื่อถูกถามว่าเขาจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปหากเจอกับอาร์เซนอลอีกครั้งกอมปานีก็บอกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากให้มีเกมเหย้าด้วยต้องยกเครดิตให้พวกเขาพวกเขาเป็นทีมที่ดีและจะเป็นทีมที่ดีไปจนจบฤดูกาลสำหรับเราแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีเราลงสนามด้วยความเชื่อมั่นเต็มที่เราต้องตอบสนองกับทีมใหญ่ก็ต้องตอบสนองเช่นกันนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำในวันเสาร์นี้ผมหวังว่าเกมนี้ช่วยเราได้ในเดือนมีนาคมและนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนทางด้านของโอ้โหเบิร์ฟเนี่ยก็มองว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ทางสะดวกถึงจะได้แชมป์ลีกนะครับ ฉะนั้นของดิมิทรีเบอร์บาตอฟครับอดีตกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียครับมองว่าเส้นทางการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลเนี่ยยังคงอีกยาวไกลนะครับ อาร์เซนอลนะครับยังเดินหน้าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังเปิดถล่มนะสเปอร์ 4-1 ในเกมลีกเนาะทำให้ตอนนี้พวกเขานำเชลซีที่ตาม 6 คะแนนขณะที่ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าแพ้เป็นว่าเล่นครับในช่วงหลังส่วนแมนซิตี้ก็ทำแต้มหล่นในเกมล่าสุด เมื่อดูถามว่าฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอและน่าประทับใจของอาร์เซนอลเนี่ยหมายความว่าการแย่งแชมป์ใกล้จะจบแล้วหรือยัง ดิมิทรีเบอร์บาตอฟก็บอกกับ ESPN บอกว่า ไม่เลย หากคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยผลงานที่ดีและยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่อันดับสูงสุดพร้อมกับคำแนะนำคุณก็ไปได้ครึ่งทางแล้วแต่อย่างนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปจริงอยู่ที่ลิเวอร์พูลอยู่อันดับต่ำในตารางและแมนซิตี้ก็ทำแต้มหล่นแต่ก็ยังมีทีมอื่นอย่างเชลซีที่พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้คนได้6คะแนนถือว่าเป็นความได้เปรียบที่ดีแต่ในพรีเมียร์ลีกมันยังไม่มีอะไรแน่นอนขนาดนั้นและอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็ได้นะครับ ก็ถือว่าสุดๆนะสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลตอนนี้ครับ ล้มยากนะครับล้มยากเทอรี่องรีเนี่ยชูว่าอาร์เซนอลแกร่งที่สุดในยุโรปตอนนี้นะครับ องรีก็พูดถึงอาร์เซนอลครับบอกว่าการเล่นของพวกเขาอาร์เซนอลทีมไม่เล่นเสี่ยงเลยเมื่ออยู่ในแดนตัวเองพวกเขามักเล่นบอลยาวเมื่อรู้ว่าความผิดพลาดสามารถเกิดขึ้นได้ซึ่งมันได้ผล พวกเขาทำประตูได้จากจังหวะสวนกลับและพวกเขาก็ทำประตูใส่บาเยิร์นที่พยายามเล่นเสี่ยงมากเกินไปจนได้ ผมคิดว่านี่เป็นเกมที่ดีของอาร์เซนอลแข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเกมล่าสุดกับสเปอร์และเกมที่รออยู่ถัดสัปดาห์หน้าด้วยในการเจอกับเชลซีผมอยากจะบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปณเวลานี้ ขณะที่เจมี่คาราเกอร์ครับก็อยู่ในรายการด้วยก็กล่าวเสริมบอกว่าใช่ อาร์เซนอลคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปตอนนี้นะครับจริงหรือไม่นะก็ต้องรอดู จากด้านของ คนนี้ครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับดิทมาฮามันครับมองว่าแม็กโทมิเน่สไตล์คล้ายกับดิแคนไรท์ ฮามันครับกองกลางทีมชาติเยอรมันครับอดีตกองกลางเนาะมองว่าสกอตแม็กโทมิเน่มิดฟิลด์นาโปลีเนี่ยมีความละม้ายคล้ายคลึงกับดิแคนไรท์กองกลางคนสำคัญของไอ้ปืนโตอาร์เซนอลสตาร์ทีมชาติสกอตแลนด์อย่างแม็กโทครับก้าวมาเป็นหนึ่งในกองกลางชั้นนำหลังย้ายจาก แมนยูมาอยู่กับนาโปลีเมื่อซัมเมอร์ 2024 แค่ปีแรกก็ช่วยทีมเป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาครับด้วยผลงาน 12 ประตูกับ 6 แอสซิสต์พร้อมคว้ารางวัลนักเตะ MVP ของกัลโช่เซเรียอาด้วยสำหรับแม็กโททางฮามันครับมองว่าความคล้ายกันระหว่างแม็กโทกับดิแคนไรท์เนี่ยพร้อมมองว่ามีโอกาสที่แม็กโทมิเน่เนี่ยจะกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับ ผมมองว่าสกอตแม็กโทมิเน่จะกลับมาที่พรีเมียร์ลีก เขาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่สโมสรเจอกับความยากลำบากไม่ได้อยู่ในช่วงที่ประสบความสำเร็จซึ่ง เขาอาจจะไม่ได้เครดิตอะไรมากมาย เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญแต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงสม่ำเสมอในช่วงที่เวลาที่เขาอยู่กับแมนยูผมคิดว่าเขาค่อนข้างคล้ายกับดิแคนไรท์เขาชอบวิ่งไปทั่วกับดิแคนไรท์เขาเนี่ยเคยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแต่ตอนนี้เขาเล่นได้ทุกที่จริงๆเขาเล่นลูกตั้งเตะทำประตูแต่ใช่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะมีคนสนใจเขาด้วยแต่เขาเป็นที่รักของนาโปลีผมไม่แน่ใจว่าแม็กโทเนี่ยอยากย้ายทีมหรือเปล่าเพราะถ้าพวกเขาทำให้คุณเป็นหนึ่งในคนสำคัญของทีมแล้วเนี่ยการย้ายออกไปคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อันนี้ก็มองว่าละไม้คล้ายกับดีแคนไรท์สำหรับสกอตแม็กโทมิเนในทางของดิทแมร์แมนนะครับก็มองไว้อย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ก็ถือว่าผลงานสุดยอดอยู่แล้วครับฟอร์มส่วนตัวเนี่ยคงเส้นคงวาที่นาโปลีนะครับอ่ะประมาณนี้ไปก่อนเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆ